สวัสดีครับผมหมอโดมครับจากสำนักดรกาลาดครับในรายการคลับรถคลับของคนรักรถครับ วันนี้เรายังอยู่กันต่อกันที่ Folktail นะครับอาณาจักรของ Volkswagen เดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการจำแนกประเภทของ Volkswagen ในความรู้ตามหลักสากลเป็นยังไง พี่ต้นครับพูดถึง Volkswagen แล้วเนี่ยทุกคน จะนึกถึง
แต่รถเต่า
เออจะนึกจะนึกถึงชื่อแรกคือรถเต่าใช่ไหมพี่ต้นแต่นอกจากรถเต่าที่เขาบอกว่ารถเต่าเนี่ยคือการจำแนกที่เป็น Type One ใช่ไหมพี่ต้น
ใช่
มันยังมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมพี่ต้น
ใช่จะมี Type ทู Type ทรี อะไรเงี้ยครับ
ครับผมทีเนี้ยพูดถึง Type One นอกจากรถเต่าแล้วอ่ะพี่ต้นยังมีแบบฟอร์ม body แบบนี้ใช่ไหมพี่ต้นอ่ะพี่ต้นแนะนำหน่อยครับ
ใช่อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าโฟล์ค Karmann Ghia Type one เหมือนกันก็คือรูปแบบมันจะเป็นแบบสปอร์ตระดับแบบพ่อค้าเออก็จะขับพวกรถสปอร์ต Karmann Ghia อะไรเงี้ยครับ
ครับ พ่อค้า อืมผมเข้าใจแล้วพี่ต้นถ้าเป็นประชาชนรถแห่งประชาชนหรือว่าบุคคลธรรมดาเราเขาจะขับรถเต่ากันใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นระดับ
พ่อค้า
พ่อค้าวานิชหรือว่าอะไรต่างๆที่นักธุรกิจหน่อยก็จะมีรถ
อ่า นักธุรกิจหน่อยอะไรเงี้ยอ่า
Karmann Ghia ซึ่งฉายาเขาเรียกว่า
ใช่
Poor Man Porsche
ใช่
ก็คือ
สปอร์ตคนจนหน่อย
<laughs> โอ้โหพี่ต้นใช้คำนี้เลยเหรอพี่ <laughs> อย่างที่บอก Karmann Ghia นะครับก็จะมีตัวนี้หลังคาแข็ง
ใช่อันนี้เป็นคูเป้ก็เป็นหลังคาแข็งแล้วก็รุ่นนี้เป็น
อ๋อแล้วก็มี
cabriolet แบบเปิดประทุนอะไรเงี้ยครับ
อ่าเปิดประทุน
อันนี้ก็เป็น Karmann Ghia Type one แบบที่บอกหมอแหละก็เป็นหลังคาผ้าใบเป็น
ครับ
cabriolet
ครับ
แบบเปิดประทุนได้อะไรเงี้ยครับอย่าง Karmann Ghia เนี่ยมันเป็นรถที่เหมาะกับการเอามาแต่งเพราะหนึ่งมันเป็นรถสปอร์ตใช่ไหมมันต้องการความเร็วแล้วก็เครื่องยนต์มันสามารถอัปเกรดได้แบบว่าใส่คาบูคู่ได้สองลูกซ้ายขวา
อืม อืม ครับ อ๋อพื้นฐานกว้างกว้างขึ้น
ใช่ service ง่ายอะไรเงี้ยครับ
เออพื้นฐานห้องโดยสารมันดูกว้างกว่านะพี่ต้น
ใช่ภายในมันกว้างกว่าโอโถงกว่า
อ
แต่มันืจะเตี้ยๆหน่อย
ม ครับอ่ะก็มาถึงรถของประชาชน
อันนี้ก็รถเต่า ใช่นี่
อันนี้ก็จะเป็นแห้งๆสีเดิมอีกคันหนึ่งเป็นรถเต่า
ใช่ใช่คันนี้เป็นปีหนึ่งเก้าห้าแปดรุ่นนี้ไฟหน้ายังเป็นตาหวานเหมือนเดิม
ครับ
แต่จะมาต่างตรงไฟเลี้ยวละรุ่นนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวตรงแก้มละเนี่ยไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
จะเป็นรุ่นไฟเลี้ยวกระดกอะไรเงี้ยครับคันนี้ปีหนึ่งเก้าห้าแปด
อืม ครับอืม
ท้ายรถคล้ายๆกัน
ครับ
แต่มาต่างที่เนี่ยหมอเนี่ยไฟท้ายมันจะเล็กกว่า
อ่าโอเคครับ
ใช่เขาเรียกไฟท้ายทับทิมใช่
ครับทิม อืม
ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่จะแนะนำก็คือรุ่นนี้
นี่มาถึงไฮไลท์เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับ Karmann Ghia ก็คือ Poor Man Porsche พี่โตเรียกว่าพอร์ชคนจน
ใช่ ใช่
แล้วก็มานี่รถแต่งประชาชนก็เป็นรถขับรถเต่าไปแต่ถ้าระดับเจ้าขุนมูลนายคหบดีก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ ใช่ ก็จะเป็นคันนี้เลยใช่คันนี้เป็น
ซึ่งเป็นเครือญาติกัน
ใช่เป็นเครือญาติกันก็คือ
อ่ะอันนี้แนะนำครับพี่ต้น
คันนี้ก็คือ Porsche สามห้าหก เอส ซี
ครับ
เป็นปีสุดท้ายของ Porsche ที่เป็นรุ่นสามห้าหก
ครับ
คันนี้จะจดทะเบียนเป็นโมเดลปีหนึ่งเก้าหกสี่
ครับ
ก็คือรุ่นนี้มันจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อจากโรงงาน
อืม
แล้วก็เครื่องยนต์เป็น หนึ่งพันหกร้อย คาบูคู่แต่เครื่องเป็นรหัส
อืม
เอส ซี จะมีกำลังแรงม้าเยอะกว่า
ครับ
กำลังอัดสูงกว่า
อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็ลักษณะการขับขี่เนี่ย
อืม
คล้ายๆรถเต่าเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่สร้างชื่อในการแข่งขัน
ครับ
เขาก็เอารถสามเก้าหกเนี่ยมาเป็นรถแข่งขันประมาณนี้ครับ มันก็เลยทำความเร็วได้ดีอะไรเงี้ย ก็เลยมาเป็นถึง
อืม
Porsche ทุกวันนี้นี่ครับ
อ่าโอเคนี่คือประวัติเรื่องราวถ้าเทียบได้นะพี่ต้นอันนี้เราเหมือนขับโตโยต้านะอันนี้เล็กซัส
ฮะ ใช่ อันนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อย
<laughs> อัปเกรดอัปเกรดครับผม
อันนี้ก็จะผู้ใหญ่หน่อย
วันนี้จำแนกให้ดูนะครับวันนี้ดูลายแรกกันไปแล้วนะครับว่ารถแห่งประชาชนนะครับรถเต่าเป็นยังไงหน้าตาของ Karmann Ghia เป็นยังไงหน้าตาของ
ใช่
Porsche ในยุคนั้นเป็นยังไงแล้วพบกับพวกเราครับรายการขับรถคลับของคนรักรถทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าครับและช่องทางไทยรัฐออนไลน์ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ